สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม ช่อง ɴᴜᴛ ɢᴀᴍᴇʀ เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางเกมก็ได้มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่อัปเดตเนี่ยก็ได้มี ตู้ Lucky Royale นะครับ ตัวนี้ก็ได้มีการ เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เลยเนี่ย รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ เป็นชุดโครงกระดูกเลดี้นั่นเองนะครับ ผมมองว่ารอบนี้เนี่ยมันสวยเลยนะครับคือแบบดูดิ
Nice.
เสื้อก็แบบมีลายกระดูกแบบนี้สวยมากนะ กระโปรงก็สวย รองเท้าก็สวยน่ารักมากเลย แล้วก็ ทรงผมก็สวยหน้า เพ้นหน้าก็แบบ ก็ก็ดีก็สวยนะครับผม แล้วก็มี Diamond Royale ก็อัปเดตมาใหม่เหมือนกันครับ รอบนี้เนี่ยเป็น skin วี เอส เอส นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น snipe นะเนี่ย เป็น sniper ก็บวกแม่นยำหนึ่ง damage หนึ่งนะ แต่ ใบ diamond เนี่ยผมไม่มีนะ เป็นบัตร diamond เนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มตู้ Lucky Royale นี่แหละครับ แล้วคนดูนะครับ สุ่มกันหรือยัง หรือว่าอัปเดตหรือยัง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้เวล ดวงของผมอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับ สุ่มฟรีไปหนึ่งครั้ง ยังไงมันก็ไม่ออกอยู่แล้วฮะ มันจะออกตอนที่มัน การันตีหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับ ผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะยังไงก็ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลย ไปฮะรอบแรก จะได้เลยหรือเปล่า อ่า ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไป ไปยาวๆเลยฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันจะได้ตอนที่มัน การันตีหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับ ไป ไปข้ามเลย ไป อืม เท่าไหร่ละ เราเก้าสิบแปดแล้ว เดี๋ยวเรา สุ่มให้มันครบหนึ่งร้อยพอดีดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็อีกประมาณห้ารอบนะครับ ไป รอบที่สามสิบ สี่สิบ โอเค รอบนี้ก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย โอเค เรียบร้อย สุดยอดไปเลย ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าฮะ อย่าเพิ่งเปิด อย่าลืมกดรับของที่ด้านขวานี้ด้วยนะครับ โอเค ก็เหมาเหมือนเดิมครับผม เรามาเปลี่ยนตัวละครผู้หญิงกันเลย แล้วมาลองใส่ดูว่ามัน
Oh man.
สวยหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย ก็คือตัวนี้เลยนะครับ นะ สวมใส่กันเลย นี่ผมว่าสวยอยู่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามา ลองใส่แยกกันดีกว่าว่าจะสวยไหม อืม ตัวละครผู้หญิง ชุดผู้หญิงผมไม่ค่อยมีพวกชุดสวยๆเท่าไหร่เนาะ เพราะผมเน้นแค่ชุดผู้ชายนะครับ เพราะยังไงผมก็ไม่ได้เล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้ว อันนี้ดูเข้ากับหน้าดีนะ ใส่นี้ นี่แหละดีที่สุดละ ตาก็ แบบนี้ละกัน กระโปรงก็สวยนะครับทุกคน นี่แต่งแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วย
We all deserve the truth.
แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ